สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตข่าวดีสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ สามารถกู้ได้ถึง 50,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ และไม่ต้องใช้คนค้ำมีระยะเวลากู้ถึง 5 ปีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งธนาคารออมสินนะคะ ได้เปิดสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติกันเลยนะคะ ว่าคุณสมบัติที่ใช้มีอะไรกันบ้างค่ะ คุณสมบัติของผู้กู้นะคะ 1 คือผู้ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนั่นเองค่ะ 2 คือผู้ที่มีสัญชาติไทยมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และเมื่ออายุรวมของผู้กู้นะคะ ระยะเวลาชำระกู้ต้องไม่เกิน 70 ปีค่ะ 3 ก็คือมีการประกอบอาชีพค่ะ 4 ก็คือมีถิ่นที่อยู่ที่แน่นอนค่ะ และสามารถติดต่อได้ค่ะ และวงเงินที่ให้กู้ในครั้งนี้นะคะ คือจำนวนเงินอยู่ที่ 50,000 บาทค่ะ และสำหรับอัตราดอกเบี้ยในการกู้ครั้งนี้นะคะ คืออัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 0.75 ต่อเดือนค่ะ และระยะเวลาการชำระเงินกู้คืนนะคะ คือสามารถชำระได้ตั้งแต่ 3 ปี สูงสุดถึง 5 ปีเลยทีเดียวค่ะ และเอกสารที่ใช้ในการประกอบการกู้นะคะ 1 คือสำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านค่ะ 2 ก็คือสำเนาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ 3 ก็คือเอกสารแสดงรายได้ประกอบอาชีพ หรือว่าจะเป็นสมุดบัญชีหรือเอกสารรายรับรายจ่ายนะคะ ถ้ามี 4 ก็คือ รูปถ่ายสถานที่ประกอบอาชีพหรือสถานที่ทำงานค่ะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมหรือว่ายื่นเอกสารประกอบการกู้ได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะคะ หรือจะโทรไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 1155 นะคะ ซึ่งเป็นเบอร์ call center ของธนาคารออมสินนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงจะมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังเป็นประจำค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์กระปุก .com ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณ